ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวง สิบสอง ราศี ดวงของชาวราศีพฤษภ การงานอยู่ในขั้นดีมาก คำพยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่าหมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงาน ดวงชะตาถือว่าดีมาก เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา หากคุณทำงานใดอยู่ งานนั้นจะมีโอกาสก้าวหน้า แม้ว่าจะก้าวไปข้างหน้าทีละนิด แต่ก็ถือว่าเป็นการก้าวหน้าที่มีความมั่นคงมาก ส่วนเรื่องการเงิน ถือว่าเป็นเรื่องที่วางใจได้ ถ้ามีปัญหาที่ทำให้กังวล ปัญหานั้นจะคลี่คลายในไม่ช้า และจะมีรายได้เข้ามาเติมในกระเป๋าเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของความรัก คนมีคู่ ถือว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่ดูมีอนาคตมาก เพราะต่างคนต่างขยันทำงาน เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ